รุกฆาต สัมผัสสยอง ผมทำงานเป็นนักบัญชีให้กับบริษัทสินเชื่อแห่งหนึ่ง มันเป็นงานที่ต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบในการจดบันทึก และคำนวณความถูกต้องด้านการเงินบริษัท ในบางครั้งก็สามารถบอกทิศทางของบริษัทได้ หรือแม้แต่สามารถรู้ได้ว่าเกิดการทุจริตขึ้นหรือไม่ การที่ผมมาเป็นนักบัญชีอาจเป็นเพราะพ่อของผมปลูกฝังเรื่องการคิดคำนวณมาตั้งแต่เด็กๆ พ่อผมสอนให้ดีดลูกคิด สอนให้เล่นซูโดกุ การเติมเลขที่ขาดหายไปลงในช่องว่าง ทรงตารางเก้าช่อง แต่ที่ผมชอบเล่นกับพ่อมากที่สุดก็คือหมากรุกไทย ซึ่งในทุกๆวันตอนเย็นๆ หลังทานข้าวเสร็จ ผมกับพ่อจะนั่งเล่นหมากรุกด้วยกันประมาณ สองถึงสาม กระดาน ผลัดกันชนะบ้าง แพ้บ้าง แต่พอเข้าสู่วัยทำงาน ผมก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านไปเจอพ่อ เพราะต้องทำงานอยู่ต่างที่ ในช่วงนี้ผมก็จะเล่นหมากรุกออนไลน์เพื่อขัดเกลาฝีมือ เพื่อเวลากลับบ้านจะได้มาเล่นกับพ่อ ที่บ้านของผมมักจะสะสมของเก่าๆของโบราณมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่ มีทั้งนาฬิกาลูกตุ้ม ทั้งเตารีดที่ใช้ถ่านไฟในการให้ความร้อน มีดโกนยี่ห้อตุ๊กตาคู่ ดาบโบราณ โต๊ะตู้เก่าๆที่ทำจากไม้ และอีกหลายๆอย่างที่ผมมักจะเห็นจนชินตา ซึ่งพ่อกับผมก็ติดนิสัยชอบสะสมของโบราณมาจากคุณปู่ ที่บ้านก็เลยมีของเก่าๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เย็นวันหนึ่งหลังจากเลิกงาน ผมเดินเตร็ดเตร่อยู่แถวตลาดค้าของเก่าบริเวณสถานีขนส่ง ที่นี่มีร้านขายของเก่าของสะสมอยู่หลายร้าน มีทั้งของเก่าแท้ที่เป็นของสืบทอดต่อกันมา รูปแกะสลักไม้ เครื่องเรือนต่างๆ หรือแม้แต่ของเก่าที่ไม่แท้ที่ถูกทำขึ้นใหม่ แล้วใช้วิธีการต่างๆนำไปทำให้ดูเก่า ซึ่งวิธีการก็มีมากมายสารพัด แล้วแต่ช่างทำของเก่าจะสรรหาวิธีการกันไป ซึ่งคนที่ดูไม่ออกก็พลาดซื้อกันไป แบบตาดีได้ตาร้ายเสีย ผมเดินไล่ดูของในร้านขายของเก่าแต่ละร้าน ดูผ่านตาคร่าวๆก็ยังไม่เจออะไรที่น่าสนใจ จนกระทั่ง สายตาของผมไปสะดุดกับของชิ้นหนึ่ง จนเจ้าของร้านต้องเดินเข้ามาถามว่า สนใจชิ้นนี้เหรอครับ ครับสนใจครับชิ้นนี้ปล่อยเท่าไหร่เหรอครับ ของชิ้นนั้นมันคือกระดานหมากรุกโบราณที่ถูกทำขึ้นมาจากไม้เนื้อแข็งชิ้นเดียว ถูกแกวมาเป็นกระดานหมากรุก มีช่องใส่ตัวหมากของทั้งสองฝ่าย ลายตารางบนกระดานยังคงชัดเจนเช่นเดียวกับลายเนื้อไม้ที่ดูงดงามสะดุดตา ช่องใส่ตัวหมากมีร่องรอยของการลูบนิ้วลงไปสัมผัสซ้ำๆจนผิวเลื่อมเงาเป็นมัน บนตารางมีรอยกระแทกมองเห็นได้ชัดเจน ผมจินตนาการได้ถึงตอนที่มันถูกใช้งาน รอยกระแทกพวกนั้นมันน่าจะเกิดจากการโขกตัวหมากลงไป พร้อมกับเปล่งเสียงออกมาว่า รุก ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสะใจ ร่องรอยพวกนั้นมันบอกเล่าเรื่องราวของตัวมันเองโดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆเลยสักคำว่ามันผ่านการเล่นผ่านการใช้งานมาหลายร้อยหลายพันครั้ง แต่ที่ดูน่าสะดุดตากว่าสิ่งอื่นทั้งหมดบนกระดานหมากรุกอันนั้นก็คือ รอยคราบประหลาดสีน้ำตาลคล้ำเข้มแห้งเกรอะกรัง ที่เลอะซึมฝังลึกลงไปบนเนื้อไม้ เป็นรอยคราบที่ผมเดาไม่ออกเลยจริงๆว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร นี่มันรอยอะไรหรอครับคราบสีแปลกๆพวกนี้ ผมถามเจ้าของร้านไป ลองเดาดูสิครับผมว่าคุณอาจจะเดาถูก <laughs> คราบน้ำโคลนหรือน้ำหมากหรือเปล่าครับ ลองดูใหม่อีกทีครับ คราบกาแฟ เออพวกโอเลี้ยงอะไรแบบนั้น <laughs> ไม่ใช่ ที่จริงมันคือคราบเลือดนะครับ หมายถึงเลือดเลือดคนจริงๆนั่นเหรอครับนี่อำผมเล่นใช่ไหม ผมรู้สึกแปลกใจกับคำตอบ แต่เจ้าของร้านก็ยังยืนยันกับผมว่า รอยคราบที่ติดอยู่บนกระดานหมากรุกอันนั้นมันคือคราบเลือดจริงๆเขาพิสูจน์ให้ผมดูด้วยการใช้ฟอกกี้ฉีดสารลูมินอลลงไปบนรอยคราบที่ว่า แล้วปิดไฟในร้าน ซึ่งบริเวณรอยคราบที่ถูกฉีดมันเรืองแสงเป็นสีฟ้าออกมาให้เห็นชัดเจน ก่อนที่เขาจะเปิดไฟแล้วเล่าต่อ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นคราบเลือด จนผมลองซื้อไอสารตรวจสอบคราบเลือดมาลองพ่นดูนี่แหละถึงแน่ใจ สิ่งที่เขาบอกมันทำให้ผมอยากรู้ที่มาของกระดานหมากรุกอันนี้ยิ่งกว่าเดิม เขาเล่าว่า เขาได้มาจากร้านขายของเก่าอีกทีหนึ่ง มีลุงคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่ท้ายวัดในตัวจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคใต้ แกชอบเล่นหมากรุกเป็นชีวิตจิตใจ ชนิดที่ว่าไม่กินข้าวกินปลา จนเมียแกต้องเอาข้าวน้ำมาส่งแกตรงที่เขาเล่นหมากรุกกันท้ายวัด ด้วยความที่ติดหมากรุกขนาดหนักจนไม่เป็นอันทำอะไร ชื่อเสียงของลุงแกเลยเป็นที่โจษจันไปทั่ว ติดหนักจนถึงขนาดที่ว่า เมียแกยื่นคำขาดว่าระหว่างหมากรุกกับเมียจะเลือกอะไร ซึ่งแกก็ตอบเมียแกว่าเลือกเมียแต่ขอเล่นหมากรุกก่อน ถ้ามีคนชนะแกได้เมื่อไหร่ แกจะเลิกเล่นตลอดชีวิต แต่ด้วยความที่ฝีมือเดินหมากของลุงแกเข้าขั้นชั้นครูเก่งขนาดที่ว่าไม่เคยมีใครเอาชนะได้เลยสักคน ก็เลยกลายเป็นว่าชื่อเสียงของแกโด่งดังไปถึงต่างท้องที่ จนกระทั่ง มีคนต่างถิ่นมาขอท้าแกแข่งหมากรุก แน่นอนว่าเมื่อมีการท้าทายก็ย่อมมีเรื่องของการพนันเข้ามาเกี่ยวข้อง และเงินเดิมพันก็เป็นเงินหลายพันบาท ซึ่งเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อน เงินหลักพันนับว่าสูงมาก แล้วผลการแข่งขันมันก็ออกมาอย่างที่คิด ลุงแกชนะหมากรุกไปอย่างง่ายดายและได้เงินไปหลายพันบาท ทำให้เมียแกเลิกบ่นเรื่องเล่นหมากรุกไป เพราะได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่พวกเขาก็ดีใจอยู่ได้ไม่นาน เพราะค่ำคืนอีกไม่กี่วันต่อมา คนที่แพ้พนันให้กับลุงได้ว่าจ้างคนให้แฝงตัวเข้ามาในวงหมากรุกตอนที่แกกำลังเล่นหมากรุกอยู่ท้ายวัดเช่นเคย ในตอนที่ลุงแกกำลังหยิบตัวหมากม้าโขกลงบนกระดาน แล้วตะโกนออกมาว่า รุก ในตอนนั้นเอง แกก็โดนจ่อยิงที่ท้ายทอยจากด้านหลัง จากคำคนที่เล่ามา ปืนที่ยิงเป็นปืนลูกซองสั้นแบบหักลำไทยประดิษฐ์ หรือที่เรียกกันว่าอีโบะ กระสุนจ่อระเบิดเข้าท้ายทอยทะลุออกหน้าผาก ลุงแกหน้าขมำลงบนกระดานหมากรุก เลือดจากรูกระสุนเจิงนองอาบลงไปบนกระดาน คนที่นั่งอยู่ในวงก็ตกใจต่างวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง ส่วนมือยิงก็ได้อาศัยความมืดวิ่งหายไปท้ายวัดและไม่มีใครตามจับตัวได้ ผมรู้สึกว่าประวัติของมันชวนให้ความเป็นนักเล่นหมากรุกและความชอบในของเก่าของผมมันตื่นตัวขึ้นมา พอรู้แบบนี้ยิ่งทำให้ผมกลับอยากได้มันมากกว่าเดิม ขายเท่าไหร่ครับกระดานอันนี้ ผมคิดที่เจ็ดพันก็แล้วกันครับ แต่มีเงื่อนไขบางอย่างที่คุณต้องทำก่อนถ้าอยากได้มันไป เงื่อนไขอะไรเหรอครับ คุณต้องเล่นหมากรุกให้ชนะซะก่อน ได้ครับว่าแต่จะให้ผมเล่นกับใคร เล่นกับคุณเจ้าของร้านเหรอครับ ผมถามด้วยความมั่นใจในฝีมือการเดินหมากของตัวเองที่ได้เล่นมาตั้งแต่เด็กๆว่า ถ้าไม่ได้แข่งระดับประเทศก็ไม่น่าจะมีใครเอาชนะผมได้ เล่นกับผีคุณลุงเจ้าของกระดานอันนี้ครับ พอได้ยินคำพูดนั้น มันก็ทำให้ผมขนลุกซู่ เจ้าของร้านบอกให้ผมกลับมาที่นี่ในเวลาตีสาม มันเป็นช่วงที่เชื่อกันว่าเป็นเวลาที่สิ่งลึกลับอย่างพวกผีและวิญญาณจะออกมามากที่สุด ซึ่งผมก็รับคำท้า ผมกลับบ้านหาอะไรกิน อาบน้ำแต่งตัวรอให้ถึงเวลานัด แล้วไปที่นั่นในเวลาตีสามตรง เจ้าของร้านยืนสูบบุหรี่คอยผมอยู่ที่ประตูหลัง เขาไขกุญแจหลังร้านให้ผมเข้าไปด้านใน ไม่ต้องเปิดไฟนะครับ ถ้าไม่เปิดไฟแล้วจะเล่นหมากรุกยังไงล่ะครับ ตรงกระดานหมากรุกผมจัดที่นั่งกับเปิดโคมไฟที่ปรับระดับส่องให้เห็นแค่กระดานเอาไว้ให้แล้วครับ ที่ไม่เปิดไฟเพราะไม่อยากให้คุณกลัวเวลาเห็นหน้าลุงคนนั้น เชื่อเถอะ คุณไม่อยากเห็นใบหน้าของคนที่โดนยิงทะลุหัวหรอก แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นผีจริงๆ เพราะผมเคยนอนที่ร้านแล้วได้ยินเสียงแกโขกหมากรุกทั้งคืน มีคนเคยมาซื้อกระดานไปแล้ว วันต่อมาก็เอามาคืนเพราะโดนผีหลอกจนอยู่ไม่ได้ แล้วผมก็เคยมองเห็นแกตอนที่โขกหมากรุกอยู่คนเดียว มันไม่ใช่อะไรที่น่าดูเลย พอได้ฟังผมก็ถอนหายใจ เมื่อทำใจได้ผมก็เดินเข้าประตูหลังร้าน ในทันทีที่เจ้าของร้านปิดประตู ความรู้สึกในตอนนั้นผมยืนอยู่เพียงลำพังในความมืด มีเพียงแสงจากโคมไฟที่อยู่สุดปลายห้อง โคมที่ตั้งสูงแค่ระดับอก มันส่องให้ผมเห็นชายคนหนึ่งที่ไม่สวมเสื้อกำลังนั่งรออยู่บนเก้าอี้ ซึ่งน่าจะเป็นผีคุณลุงคนที่ว่า ด้านหน้าของเขามีกระดานหมากรุกอันที่ผมต้องการถูกจัดวางตัวหมากเอาไว้แล้ว ซึ่งทางฝั่งของผมเป็นสีขาว ฝั่งนั้นเป็นสีดำ มือเหี่ยวยนเหมือนกับกิ่งไม้แห้งคีบมวนยาเส้นทำท่าดูดอัดควันเข้าปอด ผมยืนนิ่งไปสักพักก่อนที่จะรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปนั่งบนเก้าอี้ฝั่งที่ว่างอยู่ ความกลัวมันทำให้เลือดในกายสูบฉีด แต่ในตอนนี้ผมต้องรวบรวมสติให้ได้ ทุกอย่างรอบตัวมันเงียบไปหมด ผมไม่รู้จะทำตัวยังไงดี สักพักร่างตรงหน้าก็ผายมือออกเหมือนกับบอกว่า ให้ผมเป็นคนเริ่มก่อน แสงโคมไฟที่ส่องให้เห็นแค่ระดับคอของฝ่ายตรงข้าม มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น และเห็นหน้าอกของเขามีรอยสักหนุมานอยู่ แล้วผมก็เริ่มขยับตัวเบี้ย ผมได้กลิ่นยาเส้นลอยคลุ้งตลบอบอวนภายในห้องปนไปกับกลิ่นคาวเลือดในอากาศ แต่ผมเลือกที่จะไม่สนใจ ก้มมองแค่หมากบนกระดานแล้วเล่นต่อไป แต่ละตาที่เดินมันรู้สึกอึดอัดยังบอกไม่ถูก บางตาหลังจากที่ผมเดิน คู่แข่งของผมก็นั่งนิ่งไปอยู่พักหนึ่ง เหมือนกับกำลังคิดก่อนที่จะขยับมา มันเป็นการเล่นที่กดดันที่สุดในชีวิต เพราะฝีมือของอีกฝ่ายไม่ธรรมดาเลยทีเดียว สุดท้ายผมก็ล้อมอีกฝ่ายจนไม่เหลือตาให้เดินได้ แล้วในตอนนั้น ผมก็ได้ยินเสียงไอโครกโครกเป็นจังหวะ เป็นเสียงไอที่มาพร้อมกับลิ่มเลือดกระเซ็นลงมาบนกระดาน มือของเขากำตัวขุนแน่น พยายามเลือกช่องขยับ แต่ผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีทางไปต่อ ไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนก็จะต้องถูกไล่จนมุมอีกอยู่ดี ซึ่งดูเหมือนว่าเขาเองก็รู้เช่นกัน
หมดห่วงเสียที
พอลุงคนนั้นก้มหน้าลงมาในแสงโคมไฟ ผมก็เห็นว่า เบ้าตาขวาของลุงโบเป็นโพรง มองทะลุออกไปเห็นด้านหลังได้ ทำเอาผมตกใจจนถอยเกือบจะตกเก้าอี้ แล้วลุงแกก็ลุกออกไปเดินหายเข้าไปในความมืด ผมรีบหยิบกระดานหมากรุกหนีบเอาไว้ในวงแขน มือของผมยังคงสั่นระเรกด้วยความกลัว เม็ดเหงื่อผุดพรายขึ้นเต็มใบหน้า ไม่เคยนึกเคยฝันมาก่อนว่าจะได้เล่นหมากรุกกับผีจริงๆแถมยังชนะอีกด้วย พอผมเดินออกมาเจ้าของร้านก็ทำหน้าประหลาดใจ เขาคงไม่คิดว่าผมจะเอาชนะผีตนนั้นได้ ผมล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกงหยิบแบงค์หนึ่งพันบาทจำนวนเจ็ดใบ ยื่นใส่มือเจ้าของร้าน คุณชนะคุณลุงคนนั้นได้จริงๆส่วนผมก็ดีใจที่ขายของออกสักที จะได้ไม่ต้องมีคนวิ่งเอาของกลับมาคืนอีก <laughs> ผมคิดว่า คุณลุงคนนั้นคงหมดห่วงและพร้อมที่จะไปเกิดใหม่แล้ว ส่วนผมเองจะเอากระดานอันนี้ไปเล่นกับพ่อแล้วเล่าที่มาของมันให้พ่อฟังว่าผมได้มันมายังไง ซึ่งพ่อของผมจะเชื่อหรือเปล่า ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง